มีโชคดีปีใหม่ขอให้มั่งมีโชคดีปีใหม่ สิ่งใดที่ใฝ่ที่ฝันขอให้สุขสันต์สมดังตั้งใจ เงินทองไหลมาเทมาดังสายธาราชื่นช่ำสดใส เพศภัยให้แคล้วให้คลาดขอให้อำนาจคุณพระคุ้มภัยความรักขอให้ยาวไกลไม่มีสิ่งใดมองใจตลอดปี
มาครับ ผมจะพาไปดู คุณสนิทนะครับ เป็นผู้ซื้อ ZE60E-10 นะครับ ก็ขอบคุณในความไว้วางใจนะฮะ แท้เจเนอริ่งก็จะขอดูแลท่าน ไม่ว่าเรื่องบริการหลังการขายนะครับ หรือเรื่องอื่นๆนะครับ มีปัญหาติดต่อเราได้เสมอนะครับ ยินดีที่ได้รับใช้นะครับท่าน เรามีรถสำหรับ service ของเราอยู่เองสำหรับเคลื่อนย้าย คืออยากให้ทุกท่านมั่นใจได้ว่าเรานะครับ มีพร้อมทั้งอุปกรณ์ทั้งช่างไว้สำหรับคอยช่วยเหลือท่านทุกเวลาเราเข้าใจในความต้องการของท่านว่า1 นาทีก็มีค่าทำให้ท่านเสียเงินเสียรายได้นะครับดังนั้นเราให้ความใส่ใจในเรื่องการบริการหลังการขายนะครับ สนใจติดต่อได้ที่มิตรแท้ เอนจิเนียริ่ง นะครับ เดี๋ยวเราจะทิ้งเบอร์ไว้ให้ที่ท้ายคลิปนะครับ เอาให้ชมภายในนะครับ นี่คือรถใหม่นะฮะ รถใหม่ถอดด้าม เห็นไหมครับ สิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน มีแอร์อยู่ด้านหลังนะครับ มีเครื่องป้องกัน การเกิดเพลิงไหม้ มาตรฐานจากโรงงานการผลิต มีลำโพงและวิทยุนะฮะ ให้ไว้ฟังเวลาทำงาน เบาะทรงสปอร์ตนะครับ ระบายอากาศดี ภายในกว้างขึ้น 10% นะครับ มากกว่ายี่ห้ออื่นนะครับ ทัศนวิสัยรอบด้านนะ กระจกก็สามารถเปิดได้ มีซันรูฟ เราแถมพร้อมติดฟิล์มนะครับ ให้เรียบร้อยรอบคัน ครับนี่ก็เป็นคำแนะนำจากช่าง
เวลา มัน
service เรานะครับ
คือมันติดได้เลย
ซึ่งให้คำแนะนำ
ได้ ถ้าไล่ระบบอากาศให้หมดมันจะดีไม่ปล่อยให้น้ำมันหมด
เกี่ยวกับ การดูแลรักษารถนะครับ เบื้องต้นนะครับ
ถ้าน้ำมันหมดมันจะเกิดฟองในตัวปั๊ม ทำให้ลูกปั๊มเกิดการสึกหรอเร็ว แล้วก็เรื่องน้ำมันผมฝากอีกอย่างหนึ่งก็คือ ผมอยากให้ใช้ดีเซล เพราะว่าถ้าใช้ไบโอดีเซลหรือB10มันใช้ได้จริงครับแต่มันทำให้ตัวเนี้ย สึกหรอเร็ว การเผาไหม้ มันไม่สมบูรณ์ คือใช้ได้แต่ใช้ได้70 30คือแบบน้ำมันมันผสมกันได้ ไอ้ตัวนี้ก็กรองน้ำมัน
ครับ นี่ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งนะครับ ที่ ช่าง service เราได้ให้คำแนะนำ
ไอ้ตัวนี้เป็นแอคเซเลเตอร์
เกี่ยวกับการดูแลรักษาเครื่องยนต์นะครับ
ที่
บริษัทมิตรแท้ เอ็นจิเนียริ่ง มิตรแท้ เราดูแลท่าน มากกว่าที่ท่านคิด จกเขียวเหนียวซับจกเขียวเหนียวซับจกเขียวเหนียวซับ